ง่ายคนที่ตกไปกันน่ะเยอะ
มีอันนั้นไหมครับ
โอเคพี่ตีเลย
มีปูน5ไหม
แต่ถามคุ้มนะ
เลยครับผมก็ยังตีอย่างอื่นอยู่เลย
ตีเซฟเลเวลอ่ะเห็นปะ
save level save level เห็นแล้ว
โดนผิด
ตีเลยเหรอ
ติดไม่ติดมีบอกผมนะ
ตีเลยป่ะ
เออพี่ทิโร่มีเปล่าเซฟเลเวลอ่ะ
หนึ่ง
ไม่มี
อะอะไรนะ
ไม่มี
อ้าวตีได้เลยป่ะน่ะ
ตีเลยตีเลย
แล้วตีปกติต้องกี่ครั้งยังจำ
เอาไปเลยดีกว่ามา มาอะไรแบ๊กหนักเกินต้องพื้นที่ว่างถึง25เอ้ยพื้นที่ว่างถึง5
ฮะเขาบอกส่วนประกอบไม่เพียงพออะไรวะ
พี่ลองเช็คหน่อยดิมันขาดอะไร
ฮะอะไรวะแป๊บนึงนะพี่ดูว่ามัน
กระดาษปะ
ปูน5
อ๋อ
เหล็กแท่ง25ทองคำ15แล้วก็เพชรเพชร5เอง
5อ้าวแล้วมัน
ไม่ได้ให้ปูนพี่อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ปูนพี่พี่ไม่มีปูนในตัวเลย
ใช่หรอ
เอ้ยมีเอ้ยทำไมค้าไม่ได้วะตัวเต็มเหรอตัวเต็มแล้วค้าไม่ได้
บัตรครับอาวุธหรือเปล่า
ใช่ตัวเต็มทำไม่ได้ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่
ของซ่อมอันละ
น้ำหนักพี่เหรอ24.7
ดูเด้
ก็พอนี่หว่ามันขาดอะไรวะ
บุญ
ทองแดงทองแดงไหมพี่ไปอะไร
หลอนหลอน
ฮะ
ทองแดงผมให้พี่ไปอะไร
ทองแดง40
ก็เนี่ยแหละพลาด
ก็พอนี่หว่า
บอกไงตีทีละ7ทีละ8ทีละ9
พี่ลองคาบทีได้ปะ
ไม่เคยคิดจะกดเต็ม10เลย
งงเหมือนกันทำไมไม่ได้วะ
ฮ่าอันนี้ใส่มา4
5เพชร5 15
ครับเช้า
เงินก็พอนี่หว่า
20
ตอนคาบอาหารเก่า
25
อะไรคือไม่พอ
โคตรช้ายิ่งคราฟ10แล้วโคตรช้าแต่แตกดังเพ้งต่อหน้ามาทิ้งแล้ว
ชิบหายแล้วลุง
ลุงสวยแล้วลุงหลานลองชิป
วะ
เฮ้ย
ลุงจริงด้วยลุง
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัตว์
ลุงผมกดขาผิดอัน
พี่จิโร่มันนี่
จบแล้ว
อ้าวก็ตีแล้วนี่
เอ้ยก็ติดนี่ได้ยินเสียงออกมาเลย
คนอื่นไอ้สัตว์
อู้ออกมาเลยแฮะ
ไม่ใช่หนูยัง
ถ้าได้
ตีอะไรอ่ะ
วิ่งรอบเซิร์ฟเลยค่ะ
ไม่รู้อ่ะผมตีติดผิดอัน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พูดแล้วนะจะ
มันบอกว่าตีไม่ได้
ครับครับบัตรอาวุธครับยาก่อน
ดีนะส่วนประกอบไม่เพียงพอขึ้น
มันเขียนส่วนประกอบไม่เพียงพอว่ะ
ลุงรอดไป
กดสลับบัตรยาอาวุธก่อนดิก่อนจะกดครับเรเบลอ่ะสักแป๊บนึงก่อน
ถ้าผม
กดหลอกมันน่ะแล้วก็ค่อยกดเรเบลแล้วกดครับเลย
ตกไปผมให้แน่เน็ตพี่ไปอะไร
ผมครับเลเบลแล้วครับ
พี่ Maeosom ผมให้แมว
ไม่รีรอแล้ว
เหล็กเท่าไหร่
ผมให้แท่งเหล็กไปอะไร
เหล็ก20
ผม
อ๋อไม่พอ
ตีสองรอบติดอะ
พี่เรียกอะไร
ผมอันนี้รอบที่3ละ
พี่เรียกอะไร
196
หลานว่าลุงน่ะ
นี่แหละ รอบที่3จะติดแล้วเนี่ย
พอปะ
หลานมันบ่นกลางอากาศเลยนะลุง
เมื่อกี้ต้องเหล็กเท่าไหร่
เหล็ก25
อ๋อใช่เหล็ก25
โอเคลุงรู้เรื่อง
ตีอะไรอ่ะแม็กตีอะไรอ่ะ
เซฟเลเบลให้ลุงอ่ะ
อยู่ไหน
ลุงไปทำบุญเยอะๆ
ใช่มันต้องตีช้าๆตีรีบตีมามันไม่ตีเข้าไปในห้องแป๊บนึงก่อน
ทำไมติดเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊อบพับเลย
แล้วตัวคาร์บเอ้ยคาแฟชั่นอยู่ไหนอะ
คาแฟชั่นอยู่นู้น
อยู่ไหน
เห็นตู้นู้น
ไปกับตู้เต็ม
เอ้ยติดแล้ว
เฮ้ยต่อยเลยดีกว่ามา
ติดแล้วว่ะพี่ว่าชิวๆอ่ะ
ไม่ได้วะ
ง่ายๆนะ
ส่งของที่มีให้ที่ไอ้นี่หน่อยพี่โลแล้วขาดเท่าไหร่บอกผมเป็นไงบ้างได้ปะ
มันต้องใช้อะไรบ้างนะ
ได้ปะ
ใช้อะไร
ผมเพิ่งได้เหรียญไอ้ที่นี่ดีเดียวเองเหรียญ SLOWCHA
แค่นั้นนะพี่ต้องทำ
ก็ไม่ล่าสัตว์ครับ
เอาของให้ผม
เอาของให้เองอ๋อโอเคแป๊บนึง
ครับเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยถ้าไม่ติดเนี่ยต้องพิจารณาตัวนะขนาดที่แบบขนาดพี่แมวชมพูก็ยังตีติดอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่ตีติดแบบสบายๆ
พุทโธธัมโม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 ของขวัญของขวัญ
ของขวัญอะไรไหม
อะไรไอ้สัตว์เอ้ยยัดแป้งเงินไม่พอควย
โอ้โหมา
ตื่นเต้น
พูดผิดใส่แม่งเลย
เฮ้ย
วันนี้ไม่มีแต่คนขอเงินกูว้าหมดตัวเนี่ยคนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่นเนี่ยหมดตัวเนี่ย
ใครไปขอ
คามันเท่าไหร่
เยอะแยะขนาดนั้นแล้ว
ไอ้เหี้ยค่าคาแสนหนึ่งนี่หว่ากูลืม
พี่รอนะพี่รอนะพี่นั่งรอนะ
ตังพอไหม
มีไอมีก็ที่ให้มา
อ่ะ
เซฟเลเบล
โอ้
ปัดเข้าอาวุธใช่ไหม
ปัดขาวุธก็บ้านะครับเซฟเลเบล
เซฟเลเบล
ดิ
อะไรอ่ะส่วนประกอบไม่มีพอเฮียอะไรเนี่ย
อ่ะอธิบายทีละอันดิ
ตาช้ำเลือดช้ำหนอง
อ๋อ
เพชร5ปูน5ทองคำ15ทองแดง30แท่งเหล็ก25
อ่ะเอาไปตี
หันมาไปต่อ
แล้วมาละ
พี่นั่งรอนะนั่งรอแบบผู้ชนะ
พุทโธตะมูพุทโธตะมู
นึกว่ามาหาน้องเฮ้ยแม่งเอ้ยโคตรจะเซ็งสุดจะเซ็งอะไร
ตีติดแล้วเนี่ย ขอ
อย่าไปคิดอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ โอมนะโมปูเป้ลองพูดอย่างงี้โอมนะโมปูเป้
โอมนะโมปูเป้
ใช่ปูเป้จ๋าจงช่วยข้า
ปูเป้ตุ๊ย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 
อ้าวเรียบร้อยเลยเห็นป่ะ
สัตว์เรียบร้อย
เห็นป่ะต้องพูดปูเป้จ๋าจงช่วยข้าอย่างงี้ดิ เราลิ้นเราพันเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยเลยอ่ะ
หายหมดเลย
เออ พี่เนี่ยท่องหลวงพ่อปูเป้เนี่ยท่องมาเลย
เช็ค
เรียบร้อยนิ่งมิวแม่งนิ่งแล้ว
พี่เช็ค
มิวแม่งนิ่งไปเลยอ่ะ
นิ่งไปเลย
อยู่ กำลังช็อกกับคำตอบเมื่อกี้อยู่ว่าจะเอาไงดี
มิวแม่งนิ่ง
ระหว่างจีต่อกับบอกแค่นี้
ต่อไหมไหนๆก็มา
ห้าถุงนี่ถุงละ2,000เลยนะคูณ5ถุงนี่ถุงละ3,000
คืนก่อนคืน
ไม่น่าพออ่ะ
ถ้าน้องขอขนาดนี้เราไม่ให้เราจะดูคนไม่ดีนะ เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนจากของที่ให้มาเป็นแลมโบได้ไหม
แลมโบ มึงหวังสูงเกินไปอ่ะพี่ว่านะ
เปลี่ยนจากของที่
5M ฮัลโหล อันนี้แค่600,000
ยืมใช้นานๆก็ได้เดี๋ยวดูแลอย่างดีเลย ไม่หรอกกูผูกพันไม่หรอกพี่กูผูกพันไปแล้วไง
เอามาให้ผมใช้
ใช่เหรอ
มันคือลูกรักผมเลยนะ
เออผูกพันไปแล้วอ่ะ
ผูกพันแล้วเหรอก็เจอครั้ง
ล้างอย่างดีเลยเมื่อวานล้างอย่างดีเลยปรากฏล้างสองรอบโคตรดี ปรากฏล้างโคตรดีเลยสองรอบ
ผมผูกพันกับคันนั้นไงผมรอพี่ถวยมาแลกก่อน
เอาพี่ทัวร์ก็คันเดียวกันใช่ไหม
พี่ถวยก็คันเดียวกันแต่ว่าเขาอยากได้ R35 ไงผมอยากเก็บ R35 มันเต็งราคาได้ 20M
เกง
ใช่เหรอ
กูเพิ่งรู้กูไม่ได้ใส่กางเกงมา
อันนี้อะไรเนี่ย
บอกแล้วให้ใส่กางเกงลงเกงในไม่เชื่อ
เออเป็นไงล่ะฉลามเปียกยังไง
พี่เพิ่งรู้เลย
ก็ว่าแล้วบางทีมันถึงมีกลิ่น
เอ้า กูถอดชุดทำไม
กูรู้แล้วไอ้สัตว์กูรู้แล้วให้มาขนาดนี้กูต้องเอาอีกรอบแล้วล่ะแต่ดูตรง
อกมัน
พี่นั่งรอนะพี่นั่งรอนะ
โอเคผมเล่นไลน์รอ
เลย อย่าไปดูมันอย่าไปดูมันถ้าดูเราจะกดดัน ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดู
เดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ดีกว่าเปิดเพลงที่ไพเราะสนอหู
ใช่
เพลงลูกเลิง
ฮะ เพลงอะไรกัน เรียบร้อยเหี้ยเสียงโคตรดัง เสียงแบบแม่งดังสนั่นอ่ะก้องหูอ่ะ มิวแม่งบ้าไปแล้วอ่ะ
เอาจริง
มิวแม่งบ้าไปแล้วอ่ะ
เอาจริงป่ะผมว่าผมไม่มีทรงไอ้เนี่ย
เมื่อกี้ไม่
ทำไมไม่ตี
คือถ้าให้พี่ตีแล้วก็น่าจะได้แล้วอ่ะ
พี่ตีแล้วอ่ะผมตีไม่ได้แล้วจริงอ่ะ
ไม่แล้วให้พี่ตีแล้วก็เอาบัตรให้เองไงน่าจะง่ายกว่าพี่ว่านะ
เออผมว่างั้นแหละ
เพราะว่ามีดก็พี่ก็ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ชิวๆว่ะ
ก็เป็นพี่คือที่สุดยอดแล้วนะ
ฮะ
พี่คือสุดยอดของผมแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ผมเหรอ โอ้โห โอ้ แป๊บนึงจมน้ำติดคออ่ะ
ด้วยเปล่า
เอ้าน้ำกูไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ร้องนานละเดี๋ยวสิ
มาเอามาเอามาเอาพี่จิโร่มาก่อนพี่จิโร่มาก่อน
ข้าวพี่ให้ ข้าวพี่ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่จิโร่
ครับ
มาก่อนมาก่อน
ติดคอแล้วมั้ง กินขนาดนี้ เอ้ยอะไรเนี่ย ตีอะไรเนี่ย
ดีกะลี
ตีไม้พูเหรอ
เออไม้พูเลยตีอะไร งง
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีพี่ Maeosom ไปตีนี่หน่อยปากไอ้บูปิน
บูปิ้นอะไรอ่ะ
บูปินไม้พูเหมือนเดิม
มีบัตรครับยัง
เอาบัตรครับส่งให้พี่ Maeosom หน่อย
เอาบัตรครับบัตรครับมา
กินขนาดนี้ไม่ติดคอแล้วล่ะ
งำ หมดละ
ไปโชว์ดิโชว์คิวเหนื่อยให้เด็กมันดูดิพี่
เออ มา ให้กูตีแล้วลืมละ
ไม้พูไม้พูบูปินไม้พู จบแล้วความเหนื่อยพี่กูจบแล้ว
ทำไมสมองฉลามมันเล็กจังเลยทำไมลืมง่ายจัง
พี่เป็นคนลืมง่ายนะ ยิ่งคุยกับผู้ชายพี่ยิ่งลืมแป๊บเดียวพี่ก็ลืมละ
เอ้ย
ไม้พูนะ บูปินใช่ป่ะใช่บูปินใช่ป่ะ
ปินบูปิน
โอเคโอเค
ไม่ฟังเสียงไม่ปิด
มีข้าวแบบครับ
ฮะส่วนประกอบไม่พอหมายความว่าไงวะ
อ๋อพี่
ปูนติดปะพี่ให้ปูนไปยัง
ยังไม่มีปูนสักถุงเลยเนี่ย
กิโลปูน10 ถุงด้วย
ปูน ไอ้นี่ห่วงปูนจะไปสร้างบ้าน เอาเรียบร้อย
ก็พี่อยากได้บ้านใหม่ไม่ใช่เหรอก็เก็บไปให้
อ๋อขอบคุณมาก
เออ
ตายแล้วกู มาเอาพี่มาเอา พี่ฉลาม
ว่าไงนะว่าไง
พี่ Maeosom พี่ Maeosom มาเอา
พี่ติดปะเนี่ยพี่ติดปะ
ติด
อ้าวกูติดเหรอไปกินน้ำเมื่อกี้
มา
น้ำพี่ขอกินน้ำนึง
ต้องกินแบบ ASMR ฟังหน่อย
พี่กินน้ำนึง
ออก
ติดคอมั้งนะ
อ๋อน้ำเหรอ
ฮะ ต่อไม่ทันฮัลโหล ช่างมันเถอะปล่อยจมไป
อ่ะว่าไงนะ
อ่ะ พี่เริ่มก่อนเลยพี่เริ่มตีก่อนเลย
ให้พี่ตีอะไรให้พี่ตีอะไร
ไม้พูไม้พู
ไม้พูเลยเหรอ
ใช่ใช่
ตีเป็นไม้เลยใช่ไหม
เออไม้เลย
เรียบร้อย
เสียงดังฟังชัด
แม่งเสียงโคตรดัง
ต่อไปคิวใครเอ่ย
คิวเองก็แหละงั้นนะ
โอเคได้
ไป หัดกัน ดีใจให้พี่อีกรอบหนึ่ง
ให้ผมก็ได้เดี๋ยวคิวผมก็ได้
ไปมาลองเร็ว
บัตร
เอาบัตรด้วยเหรอเอาแป๊บนึง
เอาบัตรด้วย
นึกว่ามีแป๊บนึงนะ บัตรอะไรวะบัตรคราฟอาวุธใช่ไหม
ใช่แล้วพี่
เต็มที่นะ
ต้องแต่งตัวแล้วใช่ไหม
เต็มที่ นี่แหละชุดเนี้ย เอาวะ ลองชุดเนี้ย
เดี๋ยวยังไม่มีบูปินนี่มีแล้ววะ ยังไม่มีบูปิน ไอ้ Maeosom ไม่ใช่ Maeosom ไอ้ มิเช็ค
แล้วให้ไปแล้วอันนึง
ไหนอยู่ไหนอะอยู่กับ Maeosom อะ
อยู่เลยอ้าว
ฮะ อยู่พี่เหรอ
Maeosom บูปิน
จำนะ
มีปะ
อยู่กับพี่เหรอ
ใช่
ใช่อยู่กับพี่ใช่ ถูกต้อง ไป มันหนีไปแล้ว
น้ำก่อนเพื่อความสิริมงคล
อ๋อว่ายน้ำก่อนนะ
มนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์ก่อน
น้ำมนต์ว่ะ
โอเควนเสร็จแล้วไปตัวเปลี่ยนกันไป
รู้ว่าไงก็ไม่ติดไอ้สัส
ไม่เดี๋ยวพี่กินแซนด์วิชให้เดี๋ยวพี่กินแซนด์วิชให้มันจะได้แซนด์วิชมันจะได้ไม่อยู่ที่เอง เห็นป่ะถือเคส พี่กินแซนด์วิชให้ละ
เอาอะไรมาน่ะ
เอ็มปัง ล่าสัตว์ครับล่าสัตว์
ใช่ของเรา ก็ จักรยานไปแล้วครับ 3 2 ขอบัตรคืนนะครับ
ไอ้เหี้ยเสียงดังฟังชัด อึ้งอึ้งไปเลย นิ่ง นิ่ง นิ่งกิ๊บพี่ว่าครั้งที่สองพี่ได้ว่ะ
โชคดีแล้วนะ
พี่เอ็กมีเงินสดติดตัวสัก5,000ไหม
บายพี่
เรียบร้อย <laughs> ฆ่าตัวตายเลยเหรอ
โอเคไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไอพี่ว่าครั้งที่สองพี่ติดว่ะ
ผมครับทีเล็กผมอยู่เดี๋ยวผมอยู่คาร์ดยา
มิวช็อกเลยเหรอมิวเรียบร้อย
เขาทำธุรกิจเหรอเออ
ที่โลกแม่งนิ่งไปแล้วอะที่โลกแม่งนิ่งไปแล้ว
ตกมาครับซะดีๆหลังจากนี้
ไอ้เหี้ยราดน้ำมันแล้วไอ้สัตว์ราดน้ำมันแล้ว